สวัสดีครับแฟนเพจ T&T Gadget Shop นะครับวันนี้จะทำวิดีโอรีวิวนะครับติดฟิล์มกระจกนะครับจะเป็นหน้าจอ 5D 9H นะครับ ของ Reno 6 นะครับ 5G ตัวล่าสุดนะครับ แล้วก็จะต่อด้วย ตัวฟิล์มกระจกนะครับครอบเลนส์นะฮะ งานนิรภัยเลน 5D นะครับ แล้วก็ฟิล์มหลัง ผิวด้านนะฮะลาย Kevlar นะครับโอเคครับเริ่มเลยนะครับ เบื้องต้นก็ทำความสะอาดหน้าจอนะครับไม่ให้มีเศษฝุ่นนะครับบริเวณโดยรอบนะครับ อันนี้เป็นฟิล์มกระจกนะครับ ก็แยกฟิล์มเลยนะครับ ครับผมแยกฟิล์มออกจากแผ่นรองนะครับ สักครู่นะครับตัวนี้มีเศษฝุ่นนิดนึงนะครับ ตัวนี้ไม่ยุ่งยากนะครับหน้าจอจะเป็นขอบโค้ง 5D นะครับ เซ็นเซอร์จะตรงตำแหน่งของตัว ลำโพงสนทนาด้านบนนะครับอันนี้ผมก็จะวางให้ได้ตำแหน่งนะครับ ตัวนี้หน้าจอจะไม่โค้งนะครับจะค่อนข้างติดง่ายนะครับนี่เนื้อกาวเริ่มวิ่งแล้วนะครับ ได้ตำแหน่งก็ปล่อยได้เลยนะครับ นี่ครับ นะครับ นี่ครับ เนื้อกาวเพจจะวิ่งอย่างนี้นะครับติดเองนะครับติดเองได้นะครับติดง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ ก็จะเหลืออากาศโดยรอบประมาณนี้นะครับก็ใช้ปลายนิ้วนะครับรองผ้านะครับแล้วก็กดรีดอากาศได้เลยนะครับนี่ครับ ขนาดนี้นะครับ นี่ฮะ ถ้าเกิดมีอากาศตกค้างประมาณนี้นะครับ ก็ให้แง้มกระจกช่วยก่อนนะครับตามมุมนะครับ แง้มแล้วก็ปล่อยลงนะครับให้อากาศวิ่งออกด้านนอกนะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับบริเวณนี้ก็เหมือนกันนะครับให้ใช้ปลายเล็บแง้มนิดเดียวนะครับให้อากาศมันวิ่งเข้าหา อากาศที่ตกค้างเหลือนะครับแล้วก็ค่อยๆปล่อยนะครับ ระดับเล็บลงนะครับนี่ฮะ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นฟิล์มกระจกหน้าจอนะครับ เดี๋ยวมันจะเปิดเครื่องไว้นะครับ อันนี้ก็จะต่อด้วยนะครับตัว ฟิล์มนะครับกระจกนะครับนิรภัยเลนนะครับ ตอนนี้ก็ให้ความสะอาดตัวแผ่น เลนและก็ฐานรองก่อนนะครับไม่ให้มีเศษฝุ่นนะครับ <coughs> ตัวเลนเราจะเป็นงานตรงรุ่นนะครับนี่นะฮะ ครับผมเป็นอันนี้จะปิดนะครับครอบเลนนะครับจะเป็นบล็อก3บล็อกด้านในนะครับจะเจาะเฉพาะรูแฟลตนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ง่ายๆคือให้ลูกค้าจับขอบด้านนอกนะครับของฟิล์มกระจกนะครับด้วยการแยกลักษณะนี้นะครับ แยกแผ่นรองออกนะครับแล้วก็ ยกออกลักษณะนี้ครับเราได้แล้วจับประมาณนี้นะครับ ทีนี้ตำแหน่งก็เหมือนเดิมครับดูที่แฟลตนะครับ ตัวนี้เจาะแฟลตนะครับรูบล็อกเลน3เลนนี่จะตรงพอดีนะครับ ให้ลูกค้าดูตำแหน่งของแฟลตนะครับ แล้วก็ฐานโดยรอบนะครับมันจะพอดีนะครับกับตัวกล้องนะครับ ถ้าได้ตำแหน่งที่เหมาะสมนะฮะตัวนี้ลูกค้าก็สามารถวางได้เลยนะครับ ตัวการติดนี่อย่าเพิ่งกดฟิล์มกระจกนะครับอาจจะทำให้เลนส์เป็นฝ้าได้นะครับ โอเคนะครับอย่างนี้ได้ตำแหน่งแล้วนะครับอย่าเพิ่งกดนะครับ ก็ใช้ปลายผ้านะครับรีดนะครับ จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับด้านไหนก็ได้นะครับอยู่ที่ถนัดนะครับ อันนี้ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ติดแล้วเป็นยังไงครับดูนะครับนี่ครับ บล็อกเลนส์จะพอดีนะครับ นี่ฮะ โดยรวมนะครับขอบจะพอดีกับฐานเลนนะครับ นะฮะ เจาะเฉพาะแฟลชนะครับนี่ฮะตัวแฟลชReno 6 5G จะลึกกว่า Reno 6 Z 5G นะครับเนี่ยฮะ โอเคนะครับนี่ไม่เลยขอบนะครับ ทีนี้ก็ต่อกันด้วย ฟิล์มเลนส์กล้องหลังนะครับฟิล์มฝาหลังเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็ทำความสะอาดนะครับฝาหลังเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ก็ แยกนะครับ แผ่นรองฝาหลังนะครับฟิล์มหลังนะครับเจบรานะครับ ผมจะใช้ลักษณะนี้นะครับการแยกก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับให้แยกออกลักษณะนี้นะครับก็ลอกแยกได้เลยนะครับ นะฮะ ค่อยๆลอกออกนะครับ อันนี้ก็ จะได้แผ่นมาลักษณะนี้นะครับ ก็เบื้องต้นให้ดูตัวฐานเลนส์กล้องนะครับเป็นหลักนะครับเป็นจุดวางนะครับเพื่อให้ไม่เบี้ยวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับถ้าวางได้ตำแหน่งแบบนี้นะครับ ตำแหน่งผมวางจากเลนฐานในนะครับก็สามารถวางได้เลยนะครับทีนี้นี่ฮะ ปล่อยได้เลยนะครับลักษณะนี้ตรงแล้วนะครับ เราก็จะใช้ จะในกล่องจะมีตัวแท่นรองนะครับสำหรับรีดหรือลูกค้าจะใช้ปลายนิ้วนะครับรองผ้าลักษณะนี้นะครับรีดก็ได้นะครับนี่ฮะจะไม่ยากนะครับ รีดแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ฮะ ประมาณนี้นะครับ ลายก็จะขึ้นมานะครับ อันนี้จะติดเต็มแผ่นฝาหลังนะครับตรงรุ่นนะครับ กันรอยขีดข่วนนะครับ จากการใส่เคสแฟชั่นนะครับหรือว่ารอยที่เราไม่พึงประสงค์ให้เกิดกับฝาหลังเครื่องเรานะครับ นี่ฮะ ง่ายๆนะครับนี่ครับ นะครับ ใช้ปลายผ้านะครับ กดรีดนะครับบริเวณโดยรอบนะครับ
เดี๋ยวเดินตรงผ่านป้ายไฟวีโว่ไป แล้วค่อยเดินห้องที่สอง ห้องแรกมันห้องวีโว่
โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ ฝาหลังสวยแบบนี้นะครับนี่ฮะ ลูกค้าดูนะครับ นะฮะ ติดไม่ยากนะครับติดง่ายนะครับสามารถติดเองได้นะครับโดยรวม นะครับ ผ่านตัวหน้านะครับ ตรงรุ่นนะครับ Oppo Reno 6 นะครับ 5G นะครับฟิล์มกระจกนะครับนิรภัยหน้าจองาน 5D 9H นะครับ ฟิล์มกระจกนะครับเลนส์กล้องหลังครอบเลนส์นะครับแล้วก็ฟิล์มหลังเครื่องนะครับกันรอยขีดข่วนผิวฝาหลังเครื่องสินค้าเพจเรามีครบทุกรุ่นนะครับ เนี่ยการทัชสกรีนนะครับ จะเลื่อนนะครับเหมือนไม่ติดฟิล์มกระจกนะครับ สนใจสินค้าชิ้นไหนสั่งซื้อทางเพจได้เลยนะครับทักแอดมินได้เลยนะครับสินค้าเราพร้อมส่งนะฮะขนส่งส่งฟรีขนส่งเอกชนเคอรี่ครับ โอเคครับรีวิวนี้ฝากไว้สำหรับลูกค้าที่เป็นเจ้าของเครื่อง Oppo Reno 6 5G นะครับสามารถติดต่อหน้าเพจสั่งงานเราไปติดได้เลยนะครับติดเองได้ติดง่ายไม่ยุ่งยากครับ รีวิวนี้ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ
ไม่บอก